สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CB ห้าร้อย X คันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เลขไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแท้ครับ สภาพสวยเหมือนใหม่นะฮะ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้อย่างที่บอกนะฮะ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย สี่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานครับ สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ ปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ มาครับ กุญแจคันนี้ครับ นี่เป็นกุญแจชิปให้มาครบสองดอก หัวโช้คสวยครับ นะฮะขอไปครับ หัวโช้คสวยไม่มีรอยครับ เป็นต้องบอกว่าเป็นไส้ในแต่งจาก วาย เอส เอส ด้วย แผงคอบนเดิมสวยครับ นี่ครับ มีรอยบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานนะฮะ ตุ๊กตาแฮนด์เดิมสวยครับ ฝาปิดรูน็อตอยู่ครบ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับเลขไมล์ห้าหมื่นแต่ว่าประกับไฟฟ้าตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางเลยครับ นี่ฮะ ปลอกแฮนด์เดิมนะฮะ ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกนะฮะ เป็นของเดิมครับ ไม่คด ไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกครับ ไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดล่อนเลยนะครับ ประกับคันเร่ง ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิม ฝาถังสวยครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะ ตัวถังเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห สวยนะครับ ถ้าไม่มีรอยขนแมวครับ ไม่มีบุบรักยิ้มเลยเบาะนั่งเบาะซ้อนนะครับ ดูนะครับสภาพเหมือนใหม่นะฮะ ห้าหมื่นสี่พัน กิโล แทบไม่สึก ไม่มีขาด ไม่มีรูครับ อันนี้มาพร้อมกับแหลกด้านท้ายแต่งนะครับ จาก อาร์ เทค นะครับ มีมาให้ด้วย ด้านหน้าครับ นี่ มาพร้อมกับนี่ฮะ บาร์จับ จี พี เอส จาก เอส อาร์ ซี นะครับ เป็นของแต่ง ชิวหน้าแต่งกีวีของแท้นะฮะ โคมไฟหน้าเดิมครับ สวยใสครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ ต้องบอกว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรที่โคตรสวย แทบไม่มีรอยหินเลยครับ แกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนครับบังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับ จาก Pirelli Scorpion Tail สภาพที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งนะครับ จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนี่คือ ห้าหมื่น กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์ด้านหน้าสวยครับไม่มีรอย การ์ดหม้อน้ำแต่งครับคันนี้ครับนี่ฮะมีมาให้ด้วยคอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างอกล่าง นะครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างแน่นอนครับคันนี้มาพร้อมกับ ชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับแล้วก็นี่ฮะไฟสปอตไลท์คู่หน้ามีมาให้หนึ่งคู่สติ๊กเกอร์เดิมครับนี่ฮะไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวครับอันนี้ฮะฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข็งเครื่องเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะพักเท้าเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะฮะแล้วก็นี่ครับขาเหยียบคันเบรกหลังก็เป็นของแต่งด้วยนะฮะคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งเครื่องเงียบนะคันนี้อัตราเร่งเป็นไง นี่ครับบิดติดมือครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอน สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับจานเบรกด้านหลังคันนี้ด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องพอสมควรนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะยางหลังครับจาก Pirelli Scorpion Tail ด้านหลังก็จะสึกมากหน่อยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟท้ายเดิมสวยบางคนหลังเดิมครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับแล้วคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์ครับชุดที่สองนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งพักเท้าฝั่งซ้ายครับนี่ยางเต็มอยู่นะเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับมาดูฮะไม่คดไม่งอแน่นอนครับแข็งเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแน่นอนครับแฟริ่งด้านท้ายครับอ่ะด้านซ้ายครับเนี่ยสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือแตกร้าวเลยนะครับนะครับแต่ด้านหน้าแต่งนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับ หรือบอกไปวินเมื่อกี้คันนี้โช้คหลังแต่งนะครับจาก วาย เอส เอส นะฮะนี่เป็นของแต่งด้วยนะครับลืมให้ดูนะฮะถึงไส้โช้คคู่หน้าก็เป็น วาย เอส เอส ครับเอาละฮะคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้ หนึ่งแสนสองหมื่น อ่ะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับเครดิตดีฟรีดาวครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีกถ้าคุณมองหา ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ราคาเบาๆแบบนี้นะทีมคันครับสภาพสวยเลขไมล์แท้ครับต้องมาคันนี้ครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ